สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระบะที่หลายคนรอคอย กับ Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 รถกระบะที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่ได้ครบทุกด้าน ไม่ว่าคุณจะเป็นสายใช้งานจริงสายลุยสายแต่งหรือใช้เป็นรถครอบครัวคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองมากๆในตลาดรถกระบะยุคใหม่ Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมการปรับโฉมที่ดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้น ตั้งแต่ด้านหน้าที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด กระจังหน้าขนาดใหญ่เส้นสายคมชัดไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบให้ภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูบึกบึน เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางออฟโรด ตัวรถโดยรวมดูสปอร์ตขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความอึดถึกทนตามสไตล์ Isuzu ที่หลายคนคุ้นเคย ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูไหลลื่นมากขึ้นซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูใหญ่และแข็งแรง รองรับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนด้านท้ายมีการปรับดีไซน์ไฟท้ายให้ดูทันสมัยมากขึ้น พร้อมโลโก้และรายละเอียดที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม เหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ได้รับการพัฒนาอย่างชัดเจน การออกแบบภายในเน้นความกว้างขวาง นั่งสบายและดูทันสมัยวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบใหม่รองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการขับทางไกลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายขึ้น หน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับระบบสัมผัส ใช้งานง่ายรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดี ตอบโจทย์ทั้งการฟังเพลงและการใช้งานด้านความบันเทิง ระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็วเย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสารทำให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง Isuzu D-Max 2026 ยังคงชูจุดเด่นเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทาน เครื่องยนต์ดีเซลได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้แรงบิดที่ดีตั้งแต่รอบต่ำเหมาะทั้งการบรรทุกหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน อัตราเร่งทำได้ดีขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงตามแบบฉบับรถกระบะ ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นลดอาการกระด้างเมื่อต้องเจอถนนขรุขระ แต่ยังคงความมั่นคงในการควบคุมรถ ไม่ว่าจะขับในเมืองทางไกลหรือเส้นทางออฟโรด D-Max 2026 ก็สามารถรับมือได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องของความปลอดภัย Isuzu D-Max รุ่นใหม่ใส่เทคโนโลยีมาแบบจัดเต็ม มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สำหรับคนที่ใช้งานรถกระบะเพื่อการทำงาน D-Max 2026 ยังตอบโจทย์ได้ดีมากพื้นที่กระบะท้ายกว้างบรรทุกของได้เยอะโครงสร้างตัวรถแข็งแรงรองรับการใช้งานหนักในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานก่อสร้างหรือการขนส่งทั่วไป ในขณะเดียวกันสำหรับคนที่มองหารถกระบะไว้ใช้ในชีวิตประจำวันหรือพาครอบครัวเดินทาง Isuzu D-Max รุ่นนี้ก็ให้ความสะดวกสบายไม่แพ้รถ SUV ห้องโดยสารเรียบขึ้นนั่งสบายเทคโนโลยีครบทำให้การขับขี่ในเมืองไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความอึดถึกทนกับความทันสมัยและความสบายได้อย่างลงตัว เหมาะกับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งทำงานเดินทางและพักผ่อนในวันหยุด ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไว้ใจได้ ใช้งานคุ้มค่าดูดี และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ Isuzu D-Max 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมาก นั่นก็คือ Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 รถกระบะที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่ได้อย่างรอบด้าน ไม่ว่าคุณจะใช้รถเพื่อทำงานใช้ในชีวิตประจำวันหรือออกเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว รถคันนี้ก็พร้อมตอบสนองได้ครบทุกความต้องการ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดให้ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทันสมัยในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าดูบึกบึนเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางออฟโรด ตัวรถโดยรวมดูสปอร์ตขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความอึดถึกทนตามแบบฉบับของ Isuzu ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูแข็งแรงและลงตัว ซุ้มล้อออกแบบให้ดูใหญ่ขึ้นทำให้รถดูมั่นคงมากขึ้นรองรับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนด้านท้ายมีการปรับดีไซน์ไฟท้ายใหม่ ให้ความรู้สึกทันสมัยและดูหรูขึ้น เหมาะทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max 2026 จะเห็นได้ชัดว่ามีการพัฒนาอย่างมาก ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นนั่งสบายขึ้นวัสดุภายในดูดี และให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิม เบาะนั่งออกแบบใหม่รองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่าย ขึ้นหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสะดวกและทันสมัย ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดี ช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ระบบปรับอากาศทำงานได้รวดเร็วเย็นทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max 2026 ยังคงโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ให้แรงบิดดีตั้งแต่รอบต่ำเหมาะกับการบรรทุกหนักและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน อัตราเร่งทำได้ดีขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงพลังที่เพียงพอสำหรับทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นลดอาการกระด้างเมื่อต้องขับบนถนนขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองทางไกลหรือเส้นทางลุยระบบช่วงล่างก็ยังให้ความมั่นคงและควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องของความปลอดภัย Isuzu D-Max 2026 ใส่เทคโนโลยีมาแบบจัดเต็มมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง สำหรับคนที่ใช้รถกระบะเพื่อการทำงาน Isuzu D-Max 2026 ตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมพื้นที่กระบะท้ายกว้างบรรทุกของได้เยอะโครงสร้างตัวรถแข็งแรงรองรับการใช้งานหนักในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานก่อสร้างหรือการขนส่งสินค้ารถคันนี้ก็พร้อมลุยงานหนักได้อย่างสบาย ขณะเดียวกันสำหรับคนที่มองหารถกระบะไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเป็นรถครอบครัว D-Max รุ่นใหม่นี้ก็ให้ความสะดวกสบายไม่แพ้รถ SUV ห้องโดยสารเงียบขึ้นการนั่งโดยสารสบายขึ้นเทคโนโลยีครบครันทำให้การขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางไกลเป็นเรื่องง่ายและสนุกมากขึ้น โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความอึด ถึกทนกับความทันสมัยและความสบายได้อย่างลงตัว เหมาะกับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งทำงานเดินทางและพักผ่อนในวันหยุด ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่คุ้มค่า น่าเชื่อถือใช้งานได้จริง และดูดีในทุกมุมมอง Isuzu D-Max 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรถยนต์ใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ